สวัสดีครับ เจอกันลุงหวด ชาแนล อีกหนึ่งคลิปครับผม ทีมงานช่างทูนนะบ้านหลังนี้ก็ จะเสร็จแล้วครับ FC ครับผม เดี๋ยวเราจะไปดู รั้วรั้วคาวบอยนะรั้วคาวบอยก็สวยครับ FC เดี๋ยวเราจะไปดูรั้วคาวบอยครับผม ครับผมไปดูรั้วคาวบอยเลยฮะ รั้วคาวบอยของเราสุดยอดนะ FC ทีมงานช่างทูนเรามาตรฐานครับผม ทีมงานมาตรฐานฮะ เครื่องมือนี่เพียบครับผม จะเป็นทุกอย่างเรามีหมดนะฮะ FC ทำรับทำทุกอย่างนะ จะเป็นรั้วคบงคาวบอยอะไรประมาณนั้นได้หมดทุกอย่างครับ FC รั้วคาวบอยฮะสวยฮะ FC บ้านหลังนี้ก็สวยนะออกแบบเองได้ครับผมให้ช่างทูนออกแบบได้ถ้านึกไม่ออกอยากได้บ้านสวยๆสักหลังเดี๋ยวจะพาเดินไปดูรั้วคาวบอยข้างล่างฮะนี่ฮะนี่ประตูนะยังไม่เสร็จครับผม นี่ฮะรั้วคาวบอย นี่ฮะ FC สวยนะฮะ สุดยอดครับผมตรงเบ๊ะ ฮะ ก็เรื่องราคาก็คุยกันได้ครับผม FC ทีมงานช่างทูนนะรั้วคาวบอย บ้านหลังรู้จะเป็นรีสอร์ทหรือว่าจะเป็น อ่าต่อเติมนะนี่บรรยากาศแถวแถว ราชพฤกษ์สระแก้วนะ FC สวยงามสวยงามฮะบรรยากาศแถวนี้นู่นฮะหมอกนู่นนู่นหนองไม้นาครับผม ครับผมโอเคฮะขอบคุณมากผม FC ที่กดไลค์กดแชร์ให้ลุงหวดฮะสี่พันกว่าครับสี่พันกว่าครับผมตอนนี้ฮะ นะ FC สวยนะครับผมขอบพระคุณมากฮะรั้วคาวบอยทีมงานช่างทูนเดี๋ยวจะให้อ่า เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปหรือว่าติดต่อทาง Facebook ลุงหวด ชาแนล ก็ได้ครับผมลุงหวดอ่าทาง Facebook ลุงหวดหนองไม้นาหวดหนองไม้นาครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากนะ นี่ครับ FC สุดยอดนะครับผม ใช้ดูมุมสูงนี่ FC นะฮะ วิวทิวทัศน์สวยครับผม แพนกล้องให้ดูไปนะฮะขวามือครับผม รั้วคาวบอยทีมงานช่างทูนฮะได้สวยฮะโอ้ โหสวยมาตุลีบ้านหนองไม้นาตะวันครับผม เนี่ยเป็นสายงานแล้วแพนกล้องดูรอบๆนะฮะ FC สุดยอดครับผมทีมงานช่างทูนนะฮะ ขอบพระคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลุงหวด ชาแนล รั้วตรงเบ๊ะเรารับหมดนะฮะตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบครับผม ท่านเป็นอบตอยู่บ้านทันตะวันไม่ต้องกลัวฮะมาตรฐานครับผมทีมงานมาตรฐาน ท่านมีงานประจำอยู่ไม่ต้องกลัวเบี้ยวครับผมเรื่องงานนี่เราสุดยอดฮะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรใต้คลิปครับผม ติดต่อมาได้ทุกเวลาฮะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูภายในใน FC เป็นยังไงเนาะดูภายในสักหน่อยหนึ่ง สุดยอดไหมฮะภายใน ห้องน้ำก็ก็งานก็เหลือมาสัก ก็เก็บเล็กน้อยข้างๆนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนเนาะนี่ด้านข้างข้างนะฮะนี่เป็นด้านหน้าบ้านครับ FC อันนี้ถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านอยู่ซ้ายมือแล้วนะฮะ FC ช่วงอะไรครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในเนาะ FC ไปด้วยกันเลยครับผม เดินตามไปเลยฮะ แอนแอนภายในครับผม อันนี้เป็นสุขห้องน้ำนะครับผม นะปูขัดลายขัดมันเป็นลาย ลายพรางฮะนี่ก็เป็นสีมือช่างโก้หนองมะนาวนี่นะครับผม สุดยอดช่างโก้ช่างโจ้นะฮะสุดยอด นี่ก็เป็นห้องโถง FC ยังไม่ได้เก็บของเรียบร้อยนะฮะจะส่งงานเลยครับผมน่าจะเป็น วันนี้พรุ่งนี้ฮะส่งฮะประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะต่อเติมนี่จะขึ้นผังใหม่ใน FC นะฮะมาวางก็จะขุดหลุมต่อครับผมต่อเกาะออกนะเกาะจากด้านข้างนี่นะฮะ ห้องภายในนี่ครับผมตรงนี้ใช้ได้เรียบร้อยฮะสมบูรณ์แบบนี่ฮะ FC นี่ครับผม เราก็เคยทำไปหลายคลิปแล้วนะฮะ FC ตรงนี้ล้างเรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากครับ FC FC สุดยอดไหมเปียะ เบ๊ะผมฝ้าเราตรงเบ๊ะฝ้าเราก็เรียกเบ๊ะนะ FC ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณนะสำหรับกดไลค์กดแชร์ลุงหวด สี่พัน กว่า sub แล้วครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับคลิปนี้ฮะ สวัสดีครั้งครับ